แน่นอนที่สุดคุณผู้ชมครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการบุกค้นบ้านที่มีชื่อเสี่ยแป้งเคยเข้าไปพักอาศัยเนี่ยนะครับสองหลังด้วยกันหลังที่หนึ่งเนี่ยคือบ้านแม่ยายหลังที่สองเนี่ยเป็นบ้านน้านะครับถามว่ามันมีความสำคัญยังไงคุณผู้ชมคงจำได้คลิปเสี่ยแป้งที่มีการเผยแพร่ออกมาสองคลิปด้วยกันเนี่ยนะครับมันก็คือประเด็นนั่นแหละที่ทุกคนตั้งคำถามว่าแป้งเขาโพสต์ที่ไหนข้างหลังสวนปาล์มข้างหน้ามีรั้วรวดหนามดูวินาทีวันนี้ครับตำรวจบุกไปที่บ้านหลังที่หนึ่งอยู่ที่พัทลุงคุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านแม่ยายของเสี่ยแป้ง
ค่ะ
หลังที่หนึ่งเนี่ยจากการตรวจสอบก็อย่างที่บอกถึงแม้จะเห็น action ตำรวจจะต้องพกอาวุธจะต้องถือปืนเข้าบ้านแต่เอาจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมติดตามตั้งแต่วันปะทะ ท่านคิดว่าแป้งจะย้อนกลับมาไหมเพราะวันนี้สุดท้ายการค้นเพื่อจะบอกคุณผู้ชมไม่ต้องเสียเวลาไม่เจอฮะ
ค่ะ
โดยหลังที่หนึ่งดูบรรยากาศแต่ตำรวจไม่ผิดนะตำรวจเขาต้องทำหน้าที่ของเขาถูกต้องเพราะแน่นอนพอมันมีคลิปปรากฏนะคุณผู้ชมฮะตำรวจก็ต้องคิดเพราะถ้าเราเทียบจากคลิปที่หนึ่งคลิปที่หนึ่งเนี่ยทุกคนกำลังสงสัยว่าเอ๊ะหรือจริงๆแป้งอยู่เมืองไทยจนถึงวันนี้ตำรวจก็ยังวิเคราะห์ว่าเสี่ยแป้งอยู่เมืองไทย
ค่ะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้พยานบางท่านจะบอกกับเราว่าแป้งเขาไปแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นจะเห็นว่ากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอาวุธครบมือเดินทางเข้าไปบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือบ้านของคุณสุนันทาซึ่งมีชื่อเป็นเจ้าของบ้านและบ้านหลังนี้เอาจริงคือบ้านแม่ยาย
ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าคดีนี้มันมีปมก็คือว่าตั้งแต่วันที่เสี่ยแป้งแกขึ้นเทือกเขาบรรทัดและหลังจากนั้นแปดพฤศจิกายนเกิดการประทะมันมีกรณีที่บอกว่ามีรถเบนซ์โผล่ไปแถวเทือกเขาบรรทัด
ค่ะ
กำลังสงสัยว่าเป็นรถเบนซ์ที่เมียเสี่ยแป้งเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่
อืม
บังเอิญว่าพอเสี่ยแป้งหนีรอดเขาเลยต้องมาบ้านหลังนี้ก็คือบ้านแม่ยายแม่เมียเสี่ยแป้งปรากฏว่าวันนี้จากการตรวจค้นก็ไม่เจอฮะล่าสุดอ้าวไปดูหลังที่สองเลยไม่ต้องเสียเวลาหลังที่สองตำรวจเองเนี่ยเขาไปทราบว่าบ้านหลังนี้มันมีชื่อของเสี่ยแป้งไปอยู่ในเขาเรียกอะไรนะ
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่าบ้านหลังนี้เป็นของน้าสาวคุณผู้ชมครับอยู่ที่พัทลุงอีกเหมือนกันจริงๆมันจะมีเสียงเจ้าหน้าที่ตอนอ่านหมายค้น
ค่ะ
เพราะวันนี้ตำรวจเองเนี่ยเขาก็ต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนไม่ใช่นึกจะจู่โจมเข้าบ้านไม่สามารถทำได้
ค่ะ
ลองฟังบรรยากาศตอนอ่านหมายค้นนิดนึงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแดงไม้ก่อนนะนะไม้ก่อนสั้นในวัดปัตตาลุงนะ ลงวันที่เจ็ด ไม้ก่อนสั้นในวัดปัตตาลุงตี โอ้ควายต้องเจ็ดต้องตับต้องงากลงวันที่เจ็ดพฤศจิกาต้องงากนะ ด้วย พันตำรวจตีกรุงศรีมารอนนะ ไม่ถึงผู้กำกับสืบสวนจังหวัดพัทลุงโดยเห็นสมควร ให้ก่อนบ้านเลขที่ยี่สิบกับสามหมู่หก ตำบลนาโนนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงที่บ้านหลังนี้นะ
ผู้ชมครับนี่คือขั้นตอนที่เขาทำอย่างถูกต้องหลังจากนั้นญาติของเสี่ยแป้งก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีดูบรรยากาศด้านในครับญาติเสี่ยแป้งพาเข้าไปค้นด้วยตนเองเพื่อให้ไปดูเลยว่าเอาจริงไม่ได้มีการให้เสี่ยแป้งหลบซ่อนแต่อย่างใดการค้นครั้งนี้คุณผู้ชมครับก็เนื่องจากว่าจุดทั้งสองหลังเนี่ยพอมันไปเกี่ยวโยงกับเสี่ยแป้ง
ค่ะ
เขาก็ต้องเคลียร์ให้มันครบแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจำได้เคยค้นมาแล้วแต่ก็ไม่เจอซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการค้นเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานอะไรต่างๆหลังที่หนึ่งบ้านแม่ยายหลังที่สองเป็นบ้านของน้านะฮะสุดท้ายผลปรากฏก็ไม่เจอใดๆทั้งสิ้นภาพที่ให้คุณผู้ชมดูก็คือบรรยากาศที่ญาติญาติเสี่ยแป้งให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการพาเข้าไปตรวจค้นเนี่ยนะครับแล้วจากการตรวจค้นครั้งนี้ก็ไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายด้วยล่าสุดหลังจากที่มีการค้นแล้วไม่เจออะไรกลับมาตรงนี้ฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับทีมข่าวช่องแปดเราไปรออยู่ที่บ้านเสี่ยแป้งแล้วดูบรรยากาศล่าสุดเลยน้องแนนสิกฤตีวันนี้เดินทางไปที่บ้านของคุณสุนันทาหลังจากค้นเสร็จก็คือบ้านหลังที่หนึ่งเออมันก็น่าแปลกตรงไหนรู้ไหมเปิดภาพล่าสุดเลยแล้วเปิดภาพกล้องตำรวจเทียบเคียงกันตอนตำรวจเข้าตรวจค้นหลังที่หนึ่งเขาก็ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ตอนนั้นญาติญาติของเสี่ยแป้งเนี่ยพาเข้าไปตรวจค้นภาพจากกล้องหมวกตำรวจเห็นใช่ไหมฮะนี่คือโกดังเดียวกันเลยแต่ปรากฏว่าตอนเย็นที่เราเดินทางย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ปรากฏว่าที่บ้านหลังนี้ปิดเงียบ ไม่มีใครอยู่ที่บ้านแล้วฮะแล้วกลายเป็นว่ามีการล็อกโซ่หรือว่าปิดประตู
ค่ะ
เอ๊ะใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าที่ก่อนหน้านี้มีพนักงานพัสดุส่งของและที่นักข่าวเราไปแล้วปรากฏว่าญาติเสียแป้งบอกเฮ้ยขอไม่คุยนะเพราะเอาจริงญาติๆก็ยืนยันว่าพวกเราไม่ได้ติดต่อเสี่ยแป้งเลย
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกพอคลิปหลุดโป้งตำรวจก็ต้องตามแหละฮะเพื่อให้มั่นใจว่าแป้งไม่ได้อยู่บ้านหลังที่หนึ่งวันนี้พอทางด้านน้องแดนสิกิตีไปที่บ้านหลังที่หนึ่งปรากฏว่าตอนเย็นก็ไม่เจอใครฮะ
ค่ะ
แต่ว่าน่าสนใจก็คือบ้านหลังที่สอง
อืม
เราตามไปบ้านหลังที่สองซึ่งบอกว่าเป็นบ้านน้าเสี่ยแป้ง มันมีมุมที่น่าคิดคือเขาให้ความร่วมมือสื่อนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยเปิดใจกับเราหมดเลยอย่างพี่สำราญคุณสำราญเปิดใจกับทางช่องแปดเป็นน้าเสี่ยแป้งเลยนะฮะน้าเสี่ยแป้งเนี่ยเปิดใจบอกว่าตั้งแต่ตอนเช้า คุณสำราญนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะ ตัวของคุณสำราญเนี่ยก็คือภาพบรรยากาศการค้นหลังที่สอง เอามาเทียบเคียงกันครับ การค้นหลังที่สองเนี่ยปรากฏว่าทางคุณสำราญซึ่งเป็นน้าเสี่ยแป้งก็บอกกับทางทีมข่าวบอกว่าตอนเช้าเลยเนี่ยที่ทางเจ้าที่ตำรวจมาเนี่ยเขาบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ค่ะ
มันจะมีภาพตอนอ่านหมายค้นซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าก็คือหลังเดียวกัน
ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยคุณสำราญยังบอกว่าตัวเองขอยืนยันว่าไม่รู้เรื่องจริงๆยังงงอยู่เลยว่ามันมีเบาะแสอะไรถึงต้องมาค้นที่นี่เราก็ถามทางคุณน้าบอกคุณน้าแล้วจริงๆเนี่ยจริงหรือเปล่ามันมีชื่อของเสี่ยแป้งอยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าน้ายืนยันว่ายังไงลูกปัด
บอกว่ามีจริงๆชื่อของเสี่ยแป้งอยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านของตนจริงๆเพราะว่าช่วงวัยรุ่นตอนที่พ่อแม่ของหลานไม่เสียชีวิตเนี่ยพ่อของเสี่ยแป้งเขาไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งไงคะเขาก็เลยบอกว่าเอางี้เอาชื่อของแป้งเข้ามาในทะเบียนบ้านของน้าแล้วกันก็เลยทำให้แป้งมีชื่อในทะเบียนบ้านของน้าสำราญตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคืออยู่มาหลายปีแล้วจริงๆค่ะ
อืม และที่สำคัญก็คือแป้งเขาเกิดที่นี่โตที่นี่แต่เขาไม่ได้อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเสี่ยแป้งเนี่ยแกมีเมียคนแรกแกก็เลิกรากันไปแล้วแกก็ไปอยู่บ้านเมียแต่ละคนที่เสี่ยแป้งเขามีรู้ว่าตอนนี้เสี่ยแป้งมีเมียอีกคนหนึ่งอยู่ที่ตำบลท่าแคหลานเนี่ยก็คือเสี่ยแป้งรักเมียคนนี้มากและถามบอกคุณสำราญก็คือคุณน้าเนี่ยแหละคุณน้าแล้ววันนี้แป้งติดต่อมาไหมครอบครัวยืนยันตรงกันหมดและเขาผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้ปิดตำรวจหรอกเพราะปิดยังไงตำรวจเช็คเขาเรียกอะไรเบสสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้น้าก็เปิดใจกับช่องแปดบอกไม่มีแป้งไม่ได้ติดต่อมาจริงๆคือเท่ากับว่าวันนี้ที่ตำรวจกำลังไล่ล่าเนี่ยก็คือจากคลิปถูกไหม
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าคลิปนี้แป้งไปซุกอยู่ที่ไหนกันแน่สุดท้ายน้าก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ติดต่อมาเลยตั้งแต่วันที่เขาแหกคุกวันที่เขาหนีและวันที่เขาปล่อยคลิป
ไม่ก็อยู่จบ ไม่ใจตัวนี้ตัวบ้านเขาเนี่ยบ้านแม่ก็ลังงานแบบใหญ่อยู่โรงเรียนก็อยู่บ้านลังงาน ถึงกะ อยู่ประตก พออยู่ประตกพี่น้องก็มากเลยหลายคนเนี่ยพี่น้องเป้ถึงแม่ก็เดี๋ยวป้าเลย แกคนเมกาเนี่ยนะ
ทะเบียนบ้านเดียวกันกับป้าคะ
ปอปอก็ ไม่มีบ้าน ปอก็ไม่มีบ้านอยู่เด็กนุ่งมันนะก็เตี่ยวกันนะตั้งแต่นี้ครับป้าว่า ก็อยู่นี่จะแหละ ป้าก็ว่าเพื่อนนะ เล่นดูหลากระยาดแล้วลูกเออ มันการเนี่ยตั้งแต่นั้นนะก็ดีลูก ก็ใจดี ดีมากเลย ไม่ว่าก็ช่วยเรื่องใครแต่ว่า ปอก็ใจแล้วนะ เรียกก็เหล่ามาได้ ก็ว่าปอใหญ่มาแล้วก็ก็ช่วยเลือกคนกลางๆมั้งแต่ว่าตีนี้ย้อนมามาจริงเลยไอ้หมาย
นี่ฮะเพราะฉะนั้นคุณนาก็ยืนยันแป้งตัวจริงเนี่ยแกเป็นคนดีและเอาจริงแกช่วยเหลือคนไว้เยอะอย่าลืมนะฮะว่าการที่แป้งหนีได้เนี่ยถ้าไม่มีคนช่วยยังไงก็ไม่สำเร็จเพราะวันปะทะตำรวจปูพรมปิดหมดแต่แป้งก็สามารถหลบไปจนได้พอตำรวจเขาเข้าไปค้นบ้านสองหลังประเด็นก็คือวันนี้ครอบครัวเมื่อกี้คุณน้าออกมาชี้แจงกับช่องแปดเป็นครั้งแรกเฮ้ยบอกแป้งมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะแป้งเนี่ยตามเมียถูกไหมฮะไปอยู่กับเมียตั้งแต่ก่อนจะเกิดเรื่องเกิดราวล่าสุดวันนี้พี่พงศ์คุณผู้ชมฮะนี่ก็ต้องขอบคุณคือพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กสิชาติทองด้วงเป็นพี่ชายเสี่ยแป้งและเป็นคนที่เปิดใจกับช่องแปดเป็นครั้งแรกหลายเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับเสี่ยแป้งวันนี้พี่พงษ์อาสาเลยบอกเอางี้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าพวกผมเนี่ยไม่ได้ให้แป้งเนี่ยซ่อนตัวจริงๆ พี่พงษ์เลยพาไปดูหน้าบ้านแกเลยคุณผู้ชมลองดูหน้าบ้านของพี่พงษ์นะฮะคนที่เคยมั่นใจว่าเสี่ยแป้งจะไม่มอบตัวถ้าแป้งไม่ได้รับความยุติธรรมพอวันนี้ตำรวจบุกค้นบ้านญาติของพวกเขาเนี่ยนะครับพี่พงษ์เลยพาเราไปดูตั้งแต่จุดหน้าบ้านเพื่อจะไปเปรียบเทียบดูว่าคือในคลิปที่หนึ่งเนี่ยเป็นคลิปที่ผมก็เดาแล้วว่าตำรวจเขาต้องถอดรหัสจากคลิปที่หนึ่ง
ค่ะ
ขอเปิดคลิปที่หนึ่งของเสี่ยแป้งขึ้นมาด้วยคลิปที่หนึ่งคุณผู้ชมสังเกตไหมแป้งเนี่ยเขากำลังพูดคุยแล้วก็แฉตัวบุคคลทั้งหมดคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงและทำให้แป้งเนี่ยเขาโกรธแค้นคือคลิปที่หนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันคือสวนปาล์มแล้วข้างหน้ามันมีลวดหนาม
อืม
ปรากฏว่าวันนี้พี่พงษ์เลยบอกเฮ้ย ถ้าถามบ้านผม บ้านผมหน้าบ้านมันคือสวนยางมันไม่ใช่สวนปาล์มตามในคลิป โดยเบื้องต้นวันนี้พี่พงษ์ก็เลยพาเราสำรวจนี่ฮะจากลักษณะด้านหน้าเห็นใช่ไหมฮะนั่นรถข่าวเรานะฮะแล้วพี่พงษ์ก็พาเราไปดูเราก็เลยกำลังดูว่าเอ๊ะพี่พงษ์บ้านพี่พงษ์มีลวดหนามตรงไหนไหมปรากฏว่าไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะอันนี้คือสวนยางพาราหลังจากนั้นพี่พงษ์ฮะพาทีมข่าวเราเดินทางไปที่สวนปาล์มซึ่งจะติดกับบ้านของพี่พงษ์อันนี้แหละน่าสนใจ
ค่ะ
ปรากฏว่าทันทีที่ไปที่สวนปาล์มเอ่อขอดูต้นปาล์มหน่อยนะฮะนี่ยังอยู่สวนยางมั้งมันจะมีต้นปาล์มที่มันขึ้น
อืม
อายุของต้นปาล์มเนี่ย
หนึ่งถึงสอง ปีเองค่ะ ยังไม่โต
นี่ยังสวนยาง
อ่า
ขณะเดียวกันเนี่ยตรง
อ่า
นี่ฮะ
ค่ะ จะเป็นต้นเล็กหน่อยนะคะ
ต้นเนี่ยคุณผู้ชมลองเทียบเคียงกับฉากหลังเห็นใช่ไหม
ค่ะ อืม
มันจะมีนัยยะตรงนี้แหละฮะว่าเฮ้ย แป้งเขาคุยตรงไหน
อืม
แล้วเขาสามารถออกไปนอกประเทศได้จริงไหม
ค่ะ
แต่วันนี้พอเราไปตรงบริเวณต้นปาล์มของชาวบ้านติดอยู่กับบ้านพี่พงษ์
ค่ะ
ปาล์มมันอายุ หนึ่งถึงสอง ปียังไม่โตเต็มที่เหมือนกับในคลิปที่แป้งเขาออกมาพูด
ค่ะ
เพราะถ้าคุณผู้ชมวิเคราะห์จากคลิปเนี่ยในคลิปมันจะมีการแบ่งรั้วลวดหนามหรือเรียกกันว่าแบ่งอาณาเขตส่วนวันนี้ของข้างบ้านหญ้าเนี่ยเห็นบอกมันจะขึ้นรกเพราะยังไม่ได้ตัดแล้วก็มีลองกองปลูกแซมอยู่ในสวนนี้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือสวนญาติของแป้ง
ค่ะ
นี่ฮะกำลังสงสัยไงเอาจริงถ้าไปภาคใต้เดินที่ไหนก็เจอสวนปาล์มฮะ
มันคล้ายๆกันไปหมด
มันเดายากเหลือเกินแต่ตำรวจเขาต้องวิเคราะห์จุดที่สาม
ค่ะ จุดที่สามเนี่ยตรงนี้เป็นสวนยางหลังบ้านของน้าเสี่ยแป้งค่ะคือ
ก็คือจุดที่ตำรวจไปค้นวันนี้แต่คราวนี้เราได้รับโอกาสเดินไปเห็นข้างหลังบ้าน
เพิ่งไปค้นมาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ยต้นใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ อันนี้คือเขาบอกว่ามีต้นปาล์มอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แต่มันจะยังโตไม่เต็มที่อะค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะต้นปาล์มเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่านะคะ
มาได้ยัง
อ่า ต้องดูนะคะว่าตรงบ้านน้าไปที่บ้านน้าของเสี่ยแป้งนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดที่สามนะคะ แล้วตรงนี้เป็นจุดที่เหมือนกับมีต้นยางพาราด้วยอะค่ะ อันนี้คือหลังบ้านใช่ไหมคะ อ่ะ
คุณผู้ชมครับประเด็นก็คือวันนี้พี่กสิชาติก็เลยบอกกับเราว่าขอยืนยันตรงนี้แล้วเปิดภาพให้ทางช่องแปดดูไม่มีใครพาแป้งมาซ่อนตัวและยืนยันว่าในชุมชนแห่งนี้ถึงแม้จะอยู่กันอย่างเป็นพี่น้องแต่เขาไม่ทำรั้วหนามกั้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ตรงกับในคลิปฟังเสียงพี่กสิชาติหน่อยนะฮะซึ่งวันนี้พูดเรื่องสวนปาล์มครับ
ก็บ้านญาติของเสี่ยแป้งนะครับตอนที่ตำรวจ เข้ามาตรวจค้นเมื่อตอนเช้าครับ หลังบ้านก็มีสวนยางหมดนะครับบริเวณนี้ครับไม่จะไม่มีสวนปาล์มนะครับ ดังในคลิปที่ว่าเสี่ยแป้งออกมาโพสต์คลิปแรกที่มีสวนปาล์มอยู่ครับ บริเวณบ้านญาติญาติแถวนี้ครับเป็นสวนยางหมดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วจุดบริเวณข้างๆค่ะพี่ที่เป็นสวนปาล์ม
ข้างๆก็เป็น แต่ก่อนเป็นสวนยางนะครับแล้วก็ได้ออกมายางออกไปแล้วก็ ปลูกปาล์มปลาปลูกปาล์มน้ำมันเพิ่งลงไปได้ประมาณสักสี่เดือนได้ครับ ก็เป็นของญาติเหมือนกันนะครับจุดสวนจุดนั้นนะครับ
ค่ะ
โอ้แตกต่างกันลักษณะภูมิประเทศไม่เหมือนกันเลยครับ มันคือว่า ของของเรามันเป็นสวนยางหมดบ้านญาติญาติตรงนี้ครับจะไม่มีสวนปาล์มใช่ไหมครับ แต่ส่วนที่คลิปออกมามันมีสวนปาล์มนะปาล์มน้ำมันใช่ไหมครับแต่ปาล์มก็รู้สึกว่าปาล์มนั้น มันก็เป็นปาล์มที่ ประมาณสามปีสี่ปีได้แล้วครับแล้วมีว่าสายหนามอะไรเนี่ยตามคลิปเลยนะครับ คงไม่ใช่แต่บ้านญาติแน่นอนนะครับไม่รู้ที่ไหนครับ
ซึ่งในบริเวณ พื้นที่ บ้านนาโหนดอะค่ะก็ไม่ได้มีสวนปาล์มหรือว่ามียางสวนยางพาราที่มีลักษณะมีรั้วลวดหนาม
ไม่มีครับไม่มีครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้การเข้ามาค้นในครั้งนี้ครอบครัวเขาเลยพาไปดูสวนปาล์มทั้งหมดขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้ล่าสุดถามว่าทำไมตำรวจต้องกลับมาที่บ้านแป้งคือปกติคนหนีขนาดนี้เนี่ยนะฮะหัวซุกหัวซุนหนีไปเนี่ยเอ๊ะยังจะกลับมาบ้านอีกเหรอให้ตำรวจจับง่ายๆสุดท้ายเขาไม่ได้กลับตอนนี้เสี่ยแป้งยังไม่ได้ไปเมืองนอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้ไปมาเลยังไม่ได้ไปอินโดเสี่ยแป้งยังอยู่ในรอยต่อภาคใต้ก็คือห้าจังหวัดตามที่ขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูนั่นคือเหตุผลวันนี้เขาเลยต้องถอดรหัสจากภาพก็คือสวนปาล์มแล้วบุกค้นเพียงแต่วันนี้ไม่ได้ค้นเข้าสวนปาล์มนะฮะเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะชาวบ้านวันนี้อย่างคุณออนคุณผู้ชมฮะคุณออนเองก็ยืนยันบอกฉันไม่ได้กลัว
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าจะมาค้นปาล์มบ้านฉันฉันให้ค้น
ใช่ค่ะยินดีให้ค้นชาวบ้านที่นี่เขาบริสุทธิ์ใจนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าแป้งมาค้นเนี่ยตำรวจต้องมีมาตรการในการมา
ไม่ใช่แป้งมาค้นฮะตำรวจมาค้น
ตำรวจมาค้นดูแป้งเนี่ยค่ะก็ต้องมาดูอยู่แล้วว่าตรงนี้มีอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่าแต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าแป้งหนีจริงๆคงไม่มาในพื้นที่บ้านเกิดหรือว่าบ้านญาติค่ะ
ตะโหมดเหรอคะไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพอดีไม่ไม่ค่อยได้ไป
อ่ะ อ๋อแล้วบ้านนาโหนดมีไหมสวนปาล์ม
ไม่ค่อยมีค่ะสวนเนี่ยเป็นสวนยางทั้งหมดเลย
อืมเป็นสวนยางทั้งหมด ไม่มีปาล์มเนาะ
ค่ะ
ค่ะทราบไหมคะที่ว่าตำรวจมาค้น
ยังไม่ทราบค่ะ
กลัวไหมอะถ้าสมมติแบบเขามาค้นแต่ละหลังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัว
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเองเขาก็ไม่ได้หวั่นกลัวกลับมาตรงนี้คำถามก็คือวันนี้เสี่ยแป้งอยู่ไหนกันแน่ล่าสุดคุณผู้ชมครับคนที่จะการันตีชีวิตและเอาจริงถ้าให้ความมั่นใจผมเชื่อว่าเชื่อคำพูดท่านได้พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดวันนี้คุณผู้ชมฮะได้ออกมาพูดในเขาเรียกนะ
TikTok อะค่ะ
TikTok แล้วก็ใน YouTube ของทางด้านท่านเรวัตคุณผู้ชมฮะโดยอยากให้ดูสิ่งที่ท่านเรวัตกำลังพูดกรณีวันนี้ก็คือเรื่องเสี่ยแป้งนาโนดเนี่ยนะฮะ
YouTube
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างแรกเลยคือท่านเรวัตเนี่ยพูดถึงเสี่ยแป้งแล้วก็บอกว่าเอาจริงเรื่องกรณีแป้งไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าแป้งต้องใช้เงินติดสินบนเจ้าหน้าที่ไม่อย่างนั้นแป้งออกมาไม่ได้รวมถึงท่านเรวัตยังบอกด้วยว่าเอาจริงการติดสินบนเจ้าหน้าที่ก็คือมันต้องแกล้งป่วย
อืม
ป่วยเสร็จเพื่อจะไปอยู่โรงพยาบาลไม่อย่างนั้นก็หนีออกมาไม่ได้สมมุติว่าเป็นแป้งถามว่าณตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคงจำได้มันมีปมที่ทำให้แป้งเขาโกรธแค้นก็คือเขาไปช่วยจรวด
ค่ะ
จำได้แล้วใช่ไหมแล้วสุดท้ายเหมือนโดนย้อนสอนตอนไปช่วยจรวดเนี่ยกลายไปว่าอัยการบอยโทรมาหาแล้วเขาไปช่วยจรวดซึ่งเขาคิดว่าโดนอุ้มที่ไหนได้จรวดกำลังจะโดนจับจากตำรวจตัวจริง
ค่ะ
สุดท้ายพอแป้งไปเนี่ยเกิดการยิงปะทะซึ่งแป้งไม่ได้ยิงเลยแต่แป้งดันโดนจับเรื่องนี้ทางด้านพลตำรวจโทเรวัตพูดน่าคิดนะฮะบอกว่ามันน่าจะมีคนวางแผนฮะ ถามว่าคนวางแผนเป็นใคร คือพลตำรวจโทเรวัตบอกถ้าคิดกันตามตรง คนที่โทรมาวางแผนต้องเป็นข้าราชการและตำรวจ ก็ลองคิดดูสิทำไมคดีนี้คนอื่นไม่ติดคุกทั้งที่พูดความจริงมันชั่วร่วมกัน ทำไมคนอื่นรอดแต่แป้งโดน คือถ้าพูดตามนี้ก็น่าคิดแสดงว่าท่านก็เข้าใจหัวอกเสี่ยแป้งว่าเออเฮ้ยจริงมันเหมือนกับแป้งจะโดนหลอกหรือไม่
ค่ะ
ให้ไปช่วยจรวดแล้วคำถามคือถ้ามันมีคนวางแผนให้แป้งโดนมันก็คือพวกชั่วร่วมกันขณะเดียวกันเรื่องนี้อัยการสูงสุดและรัฐมนตรียุติธรรมที่คุม ดี เอส ไอ ควรจะต้องเร่งเข้ามาสอบเรื่องนี้แล้วต้องไปดูด้วยทำไมคดีที่แป้งเข้าไปช่วยจรวดกลายไปว่าแป้งโดนคดีแล้วคนอื่นโดนสั่งไม่ฟ้องต้องไปสอบว่าทำไมคนอื่นไม่โดนคดี รวมถึง เมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคือคุณผู้ชมดูจากผังขวามือถ้าใครไม่ได้ตามลุยมาเนี่ย ประธานติ่งล่างสุดเลย คือเป็นคนที่ให้อัยการบอยยืมโทรศัพท์ ประเด็นก็คือวันนี้ท่านเรวัตก็บอกบอกว่าประธานติ่งและอัยการบอยคำถามก็คือเขาไปรู้จักกันได้ยังไงถูกไหมฮะและที่สำคัญก็คือทำไมต้องให้อัยการบอยยืมโทรศัพท์อย่างน้อยถ้าสมมุติเอาผิดคนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทำไม่ถูกต้อง งานนี้คดีนี้แป้งมันจะไม่เหงาเพราะเวลามันมอบตัวจะมีคนเข้าคุกเหมือนกัน ลองฟังเสียงช่วงที่หนึ่งก่อนลืมเล่าให้ฟังช่วงที่หนึ่งท่านเรวัตยังบอกอีกว่าถ้าแป้งจะมอบตัวหนูหนูจะไม่ตายหนูหนียังไงเดี๋ยวหนูก็โดนจับและเวลามอบตัวเนี่ยนะเห็นบอกไม่ต้องพกปืนด้วย
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าติดต่อมาเลยเดี๋ยวท่านเรวัตจะการันตีให้ลองฟังเสียงท่านดูช่วงที่หนึ่งก่อนฮะ
ค่ะ
ศาลเลยไอ้แป้งหนูเนี่ยออกมาเปิดเผยความจริงแล้วก็ออกมาอีกรายละเอียดเนี่ยมึงเล่าไม่หมดอะเล่ากระมิดกระเมียนน่ะ ต้องเล่าแบบนักเลงที่เว้ย เล่าแบบให้การในศาลเลย เพราะคำพูดคลิปเนี่ยเหมือนกับที่ผมพูดออก YouTube เนี่ย มันจะเป็นพยานหลักฐาน ชิ้นหนึ่งที่ศาลท่านจะรับฟังถือว่าสอบคำให้การหนูแล้วนะแล้วมึงอย่าไปใส่หมวกคนสงสัยว่าแป้งตัวปลอมหรือเปล่าเขาจะดูว่ามึงหัวล้านอย่างนี้เปล่า ไปใส่หมวกอีกนะครับ ใส่หมวกอีกนะฮะ ไม่ต้องไปใส่หมวกเปิดมาเลยว่าผมชื่อนายอะไรนามสกุลอะไร นะครับขอความเป็นธรรมอย่างนี้นะครับเล่ารายละเอียดให้หมดไม่ต้องไปกักแล้ว ชีวิตเราลำบากชีวิตมึงลำบากต้องหัวซุกหัวซุนหนีอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะครับแต่หนูอย่าไปพกปืนติดตัวขว้างทิ้งไปเลยไม่ว่าปืนสั้นปืนยาวอะไรเนี่ย นะ ผมก็ฟังคลิปหนูอยู่เหมือนกันนะ ที่หนูมาออกพูดครั้งที่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองว่าตำรวจตั้งใจไปฆ่าเนี่ย ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่เองตั้งเป็นสิบนัดนับได้นะคืออย่างนี้เวลาตำรวจจะเข้าไปทำการจับกลุ่มเนี่ยในขณะที่ณเวลานั้นตำรวจรู้พิกัดเป้าหมายแล้วว่าไอ้แป้งไปหลบซ่อมอยู่ที่ขนำตรงนี้เนี่ยตำรวจก็เข้าไป พอเสียงปืนยิงเนี่ยไม่ว่าไอ้แป้งมันจะยิงขู่หรืออะไร ถ้าเสียงปืนแม้แต่ตำรวจทำลั่นเองมันจะไปอีกเป็นชุดเลยในภาวะความตึงเครียดต่างคนต่างจ้องกันอย่างเงี้ยนะครับเสียงปุ๊บมาเนี่ยข่าวนี้ปรืดปรืดปรืดกันเต็มที่แล้วเขาไม่รู้หรอกว่ายิงขู่ยิงจริงนะครับ แต่ว่าต้องมีการยิงต่อสู้กันดูจากอาวุธปืนที่ตำรวจยึดได้เป็นปืน เอ็ม สิบหก ถ้า
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นท่านเองก็อยากให้แป้งมอบตัว